สวัสดีค่ะ วันนี้ที่วัดป่าพุทธารามนะคะ นี่ก็เริ่มต้นที่ร้านค้าก่อนเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกก็เป็นปีแรกหรืองานแรกที่ท่านพระครูอ๊อดท่าน เมตตาให้แม่ค้าทั้งหลายได้มาเปิดโอกาสได้มาขายอาหารนะคะ นี่นะคะ ขายอาหาร ขายอะไรมั่งคะ
มีอะไรไหมอ่ะ กล้วยสาบหรือกล้วยสามรสกล้วยสาบเหรอ
ใช่ ขนมกล้วย โอ้คนขายยังลืมเลย กล้วยเบรกแตกเห็นไหม
กล้วยเบรกแตกเราก็ไม่รู้อะไร
มีกุ้งแห้ง มีหลายอย่างนะคะ
แห้ง
มีหลายอย่าง
เชียงแคบหมู
ค่ะ มีหลายอย่างค่ะ
หมึกสามรส
ซึ่งปีนี้ท่านก็แม่ค้าที่ เคยค้าขายสถานที่ต่างๆ ก็ดีอกดีใจได้มาขายของ มีของขายมากมาย อย่างน้อย ญาติโยมที่มาทำบุญก็ได้ช้อปปิ้งซื้อหาอาหารไทยนะคะ อาหารไทยบางครั้งเราจะไปหาตามตลาดทั่วๆไปไม่ได้นอกจากฝีมือคนไทยเท่านั้น หรือนำเข้าจากเมืองไทยเท่านั้นนะคะ เจ้านี้ขายอะไรคะดูน่ารับประทานจังเลย แม่ค้า ค่ะแม่ค้าทานน่าอร่อยอร่อยค่ะ ค่ะ อันนี้ ร้านคุณปานีมีของขายจากร้านฮัลโหล มีของขายทุกอย่างนะคะ เชิญจับจ่ายใช้สอยนอกจากที่เราไม่ต้องไปที่ร้าน แล้ววันนี้พอเรามาทำบุญก็ได้มีโอกาสได้มาจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารของใช้ต่างๆนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดี นี่นะคะ ตอนนี้น่าจะมี 3-4 ร้านนี่ อันนี้ของคุณพี่ที่ขายไส้กรอกมาเป็นเวลา หลายสิบปีพ่อค้าเจ้าเก่านะคะ แกขายดีมากไส้กรอกแกอร่อยมากนะคะ
ไส้กรอกไส้อั่ว
ค่ะไส้กรอกไส้อั่วก็มาซื้อมาอุดหนุนกันได้คันนี้ของร้านน้องตุ๋มนะคะ ก็ของแห้งเช่นกันก็มีขนมต่างๆค่ะ เชิญมาดูได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไป ขอ2 ถุง
อะไรคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไป อันนี้โรงอาหารนะคะ โรงอาหารอันนี้ก็จะมีทั้งอาหารที่มาถวายพระต่างตาที่มาถวายพระก็เป็นอาหารทั้งคาวและหวาน นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลย อันนี้น้องเป็ด น้องเป็ดก็ น้องเป็ดเขาก็ งานบุญใหญ่ๆน้องเขาก็จะมาดูแลเรื่องอาหารต่างๆนะคะ เป็นอาหารหวานคาวที่ ญาติโยมทั้งหลายมาถวายนะคะ เพื่อจะให้ ถวายเพื่อจะถวายพระอาจารย์ ได้แบบ พิจารณานะคะ นี่ค่ะ อาหารค่ะ ก็เริ่มมี ผู้คนนำอาหารมา ก็มีผู้คนนำอาหารมาถวายเรื่อยๆ อันนี้คุณพี่มนนะคะ คุณพี่มนคนสวย นี่นะคะทำอาหารอร่อยมากอาหารหวานนะคะ ฝีมือของคุณพี่เอง นอกจากทำอาหารอร่อยแล้วก็ตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างสวยงามเลยค่ะ ซึ่ง ค่ะ ค่ะซุปเปอร์คุณนายค่ะนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ ก็จะมีอาหารยังมาไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเวลา สายๆหน่อยก็จะมีเต็ม กว่านี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ คราวนี้ก็จะหันมาดูแผนก อันนี้ก็เป็นแผนกเรียกว่า ชาวบ้านมาแล้วก็คนที่มาทำบุญก็ไปนั่งรับประทานอาหารแล้วก็ สั่งอาหารได้เลยนะคะ ทุกอย่างฟรีเป็นอาหารโรงทาน ซึ่งชาวบ้าน คือ เมต ใจบุญนะคะ ร่วมกัน ทำอาหารหลายอย่างหลายประเภทมากมาหารับประทานอาหารได้งานบุญอย่างเงี้ย ซึ่งมีได้ไม่มาก หาดูยากนะคะ ดูนะคะนี่นะคะ ทานอาหารอย่างอร่อยอร่อย อันนี้ก็เป็นร้านดอกไม้ แล้วก็เป็นจะมีเสื้อวัดไว้จำหน่ายนะคะ เงินที่ได้ก็จะเอาเข้าวัดนะคะ นี่ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นร้านอาหารจะมีคิวเลยนะคะ จะ นี่ ร้านนี้น่าจะ popular เป็นเกี๊ยวน้ำนะคะ ดูได้เลยค่ะ ดูสิคน ตักนี่ด้วยความเคร่งเครียดเนี่ย โอ้น่ารับประทานมากนะคะ เกี๊ยวน้ำ คิวยาวเลยนะคะ ร้านนี้ ค่ะ เห็นไหมมีเกี๊ยวกรอบ มีลูกชิ้นปลา มีสารพัดเลยนะคะ น่าชื่นใจจริงๆ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ร้าน เกี๊ยวน้ำนะคะ มีทั้งเกี๊ยวกรอบ ค่ะ แล้วก็หันมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นร้าน เจ๊ปานี ร้านเจ๊ปานีก็จะเป็นกลุ่มอาหารอีสานนะคะ เจ๊ปานีก็รวมกลุ่มจากคนโนฮัมตัน เจ๊มีร้านค้าอยู่ที่ร้านค้าขายอาหารไทยทุกอย่างอยู่ที่โนฮัมตัน วันนี้ก็นำทีมอาหารต่างๆ เช่นผัดหมี่โคราชส้มตำ ตำไทย ตำปลาร้า มี โอ้โห อันนี้น่ารับประทานจัง อันนี้เรียกว่าอะไรนะ ซุปบักมี่ นี่ค่ะ อันนี้ชิมแล้วอร่อยมาก เห็นไหมโหวิธีการ ตำส้มตำน่ารับประทานมาก นี่ค่ะ อันนี้ร้านเจ๊ปานีนะคะ อีกหน่อยก็คนก็จะเนืองแน่น อาหารมาทางนี้ก็เป็นกลุ่ม ต้มน้ำขิงกลุ่มเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มร้อนๆใครอยากทานอาหารร้อนๆก็เชิญทางนี้นะคะ นี่น้องปิ๊กคนสวย ไม่ใช่สวยธรรมดานะเนี่ย เห็นไหมตอนนี้ก็มาเสิร์ฟ เอ้าอะไรเนี่ยโอ้เขาท่าอุ้ยบัวลอยขอหนึ่งถ้วยนะคะ บัวลอยน้ำขิงนะคะเนี่ย นี่ร้านน้องปิ๊กกับน้อง ก็มาช่วยกันนะคะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเดินมาเอานะคะ อันนี้เป็นกลุ่มน้ำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้น้องปลานี ปานีตพะเนียงโอ้ยขอโทษทีน้องพะเนียงนะคะเรียกชื่อผิดอย่าว่ากันนะน้องพะเนียงนี่ที่ทำดอกไม้สวยๆแล้วก็มาถวายพระแล้วน้องอะไรนะคะ
ชนค่ะ
น้องชนนะคะสวัสดีค่ะน้องชนค่ะนี่ทุกคนก็แต่งตัวสวยๆมาทำบุญอันนี้ก็จะยืนแผนกน้ำมีเค้กมาถวายพระด้วยนะคะ เนี่ย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ น่าชื่นใจจริงๆ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะวันไหนที่มีบุญใหญ่นะคะ ทางวัดก็จะจัดอย่างนี้ก็จะมีชาวบ้านมีประชาชนชาวพุทธทั้งหลายก็มา ทำบุญนานๆใส่ค่ะให้เกียรติเจ้าของวันเกิดค่ะ ค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ